มัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงตอนเจ๊ามืด หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่คนเฒ่าคนแก่ตึงหมดได้ตัดสินใจกันว่า พระเยซูสมควรตาย หมู่เขามัดพระเยซูแล้วปาไปมอบหื้อปอนทิอัสปีลาตตี้เป็นเจ้าเมือง เมื่อยูดาสอิสคาริโอท คนตี้หักหลังพระเยซู หันว่าพระเยซูถูกตัดสินลงโต้ษถึงตาย ก็กินแหนงขนาด เขาเอาสตางค์สามสิบเหรียญเงินตี้ได้มาคืนหื้อกับหมู่หัวหน้าปุโรหิต กับหมู่คนเฒ่าคนแก่อู้ว่า เฮาได้เยียะบาปไปแล้ว ตี้ได้หักหลังผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งถึงตาย หมู่มหาปุโรหิตกับหมู่คนเฒ่าคนแก่ตอบว่า เรื่องนี้เกี่ยวอะหยังกับเฮาตวย เป็นเรื่องของเจ้าคนเดียวตี้ต้องรับผิดชอบ ยูดาสเอาสตางค์นั่นกำปือเข้าไปในพระวิหาร แล้วก็ออกไปแขวนคอตาย หมู่หัวหน้าปุโรหิตก็เก็บสตางค์นั่นมา อู้ว่า เป็นการผิดบทบัญญัติ ตี้จะเอาสตางค์จะอี้เก็บไว้ในคลังพระวิหาร ย้อนเป็นสตางค์เปื้อนเลือด หมู่เขาตัดสินใจเอาสตางค์นั่นไปซื้อตี้นาของสลาปั้นหม้อ เพื่อเอาไว้เป็นตี้ฝังศพคนต่างบ้านต่างเมือง ตี้ตัดหั้นเลยฮ้องว่านาเลือด มาเต้าฮอดถึงวันนี้ แล้วก็เป็นไปตามตี้เยเรมีย์ผู้เป็นปากเป็นเสียงแตนพระเจ้าได้อู้ไว้ว่า หมู่เขาเอาสตางค์สามสิบเหรียญเงิน ตี้เป็นก้าหัวของคนนั่น ตามตี้จาวอิสราเอลตั้งฮื้อ เอาไปซื้อนาของสลาปั้นหม้อ ตามตี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สั่งไว้ หมู่เขาปาพระเยซูไปยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองปิลาต ปิลาตถามพระเยซูว่า ต้านเป็นกษัตริย์ของจาวยิวกา พระองค์ก็ตอบว่า ต้านอู้แล้ว แต่เมื่อหมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่คนเฒ่าคนแก่ใส่ความพระเยซู พระองค์บ่ได้ตอบอะหยังหมู่เขาสักกำเดียวเลย ปิลาตถามพระองค์ว่า ต้านบ่ได้ยินข้อหาตึงหมดตี้เขาว่าหื้อต้านกา แต่พระเยซูบ่ตอบก็ว่าแก้ตั๋วสักกำ ปิลาตก็งึดขนาด เป็นธรรมเนียมในระหว่างงานปัสกา ตี้เจ้าเมืองจะปล่อยนักโทษคนหนึ่ง ตามตี้คนตั้งหลายเลือก ตอนนั้นมีนักโทษตี้มีจื่อเสียงดังคนหนึ่ง จื่อบารับบาส เมื่อคนตั้งหลายมาจุมนุมกันแล้ว ปิลาตก็ถามหมู่เขาว่า ใคร่หื้อเฮาปล่อยไผ ระหว่างบารับบาสกับเยซูตี้ฮ้องกันว่าพระคริสต์ ปิลาตฮู้ว่าตี้หมู่จาวยิวยับพระเยซูมาหื้อต้านตัดสินก็ย้อนขอยพระองค์ ตอนตี้ปิลาตนั่งอยู่บนตี้นั่งของผู้พิพากษา เมียของต้านใจ๊คนมาบอกว่า ห้ามยุ่งกับจายคนนี้ ต้านเป๋นคนบ่มีความผิด ตะคืนข้าเจ้าฝันฮ้าย บ่สบายใจ๋ขนาดเกี่ยวกับต้านคนนี้ แต่หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่คนเฒ่าคนแก่อู้ซุยคนตังหลายหื้อปิลาตปล่อยบารับบาส แล้วหื้อฆ่าพระเยซูเหีย เจ้าเมืองถามคนตังหลายแหมว่า สองคนนี้จะหื้อปล่อยไผดี คนตังหลายเอิ้นตอบว่า บารับบาส ปิลาตถามว่า แล้วเยซูคนตี้ฮ้องกั๋นว่าพระคริสต์นี่ลอ จะหื้อเฮาเยียะจาใด หมู่เขากู้คนเอิ้นตอบว่า เขิงบนไม้กางเขน ปิลาตก็ถามว่า เขิงเขาเยียะหยัง เขาเยียะอะหยังผิด แต่คนตังหลายเอิ้นเสียงดังขึ้นติ๊กๆว่า เขิงบนไม้กางเขน เมื่อปิลาตหันว่าเยียะอะหยังบ่ได้นักเหลือนี้แล้ว กำเดียวจะเกิดความวุ่นวายขึ้น เขาก็เอาน้ำส่วยมือส่องหน้าคนตังหลายอู้ว่า ก๋านต๋ายของจายคนนี้ เฮาบ่เกี่ยว เฮาบ่มีความผิดเน่อ หมู่ต้านฮับผิดกั๋นคนเดียวเต๊อะ คนตังหลายตอบว่า หมู่เฮากับลูกๆของเฮาจะฮับผิดชอบเรื่องก๋านต๋ายของเขาคนเดียว ปิลาตก็ปล่อยบารับบาสหื้อหมู่เขาไป จากนั้นก็สั่งหื้อเฆี่ยนพระเยซู แล้วหื้อหมู่ทหารเอาไปเขิงบนไม้กางเขน หลังจากนั้นหมู่ทหารของปิลาตปาพระเยซูเข้าไปตี้ศูนย์บัญชาการใหญ่ของโรมัน หมู่ทหารตึงก๋องเข้ามาแวดพระองค์ หมู่เขาแก้เสื้อของพระองค์ออก และเอาเสื้อคลุมสีแดงสดมาใส่แตน หมู่เขาเอากิ่งไม้ตี้มีหนามมาแป๋งเป๋นมงกุฎ แล้วเอาซุบหัวหื้อพระองค์ มือขวาหื้อกำก้านไม้อ้อไว้ แล้วคิดแต่งคุกเข่าลงส่องหน้าพระองค์ เล่นหน้าว่าขอกษัตริย์ของจาวยิวจงจำเริญเต๊อะ แล้วก็ถ่มน้ำลายใส่ เอาไม้อ้อนั่นฟาดหัวพระองค์หลายกำ เมื่อดูแควนจ๋นปอใจ๋แล้ว หมู่เขาก็แก้เสื้อคลุมออก แล้วเอาเสื้อผืนเก่าของพระองค์มานุ่งหื้อใหม่ แล้วปาพระองค์ออกไปเขิงบนไม้กางเขน ต๋อนตี้หมู่เขาก่ำลังเอาพระองค์เตียวออกมา ก็ปะป้อจายคนนึ่งจื้อซีโมน มาจากเมืองไซรีน หมู่ทหารก็เขซีโมนแบกไม้กางเขนแตนพระเยซูไป เมื่อมาแผวตี้นึ่งตี้ฮ้องกั๋นว่าโกลโกธา หมายถึงเนินกะโหลกหัว หมู่เขาเอาเหล้าองุ่นสูนกับดีขมมาหื้อ แต่พระองค์จิมบ่ดาย บ่ยอมกิ๋น เมื่อเขาเขิงพระเยซูบนไม้กางเขนแล้ว ก็เอาเสื้อผ้าของพระองค์มาจกเบอร์แบ่งกั๋น แล้วหมู่เขาก็นั่งเฝ้าพระเยซูอยู่ตี้หั้น หมู่เขาได้เขียนข้อหาติดเลยหัวพระเยซูขึ้นไปว่า คนนี้คือเยซู กษัตริย์ของจาวยิว มีโจรสองคนถูกขึงบนไม้กางเขนพร้อมพระองค์ ตังขวาคนนึ่ง ตังซ้ายคนนึ่ง คนตังหลายตี้เตียวก๋ายไปก๋ายมา ปากั๋นส่ายหน้าอู้หยามพระองค์ว่า เจ้าเป๋นคนตี้อู้ว่า จะทำลายพระวิหารแล้วจะแป๋งขึ้นใหม่ในสามวันบ่ใจ้กา ถ้าเจ้าเป๋นพระบุตรของพระเจ้าแต๊ จ้วยตั๋วเก่าหื้อรอดก่อนเต๊อะ ลงมาจากไม้กางเขนเหียแล หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ธรรมาจารย์ กับหมู่คนเฒ่าคนแก่ปากั๋นเยาะเย้ยพระองค์เหมือนกั๋นว่า เขาจ้วยชีวิตคนอื่นหื้อรอดได้ แต่จ้วยชีวิตตั๋วเก่าบ่ได้ ถ้าเขาเป๋นกษัตริย์ของอิสราเอลแต๊ หื้อลงมาจากไม้กางเขนบ่าเดี่ยวนี้เต๊อะ แล้วเฮาจะได้เจื้อ เขาไว้ใจ๋พระเจ้า ถ้าพระเจ้าต้องก๋านจ้วยชีวิตเขา ก็หื้อพระเจ้าจ้วยเขาบ่าเดี่ยวนี้ ญ้อนเขาอู้ว่า เฮาเป๋นพระบุตรของพระเจ้า โจรสองคนตี้ถูกขึงโตยพระองค์นั้น ก็อู้ถ้อยจ๋าใส่พระองค์เหมือนกั๋น ตั้งแต่ต๋อนเตี้ยงวัน ก็มืดไปไขว้แผ่นดิน จ๋นเถิงบ่ายสามโมง ประมาณบ่ายสามโมง พระเยซูฮ้องเสียงดังว่า เอลี เอลี ลามา สะบักธานี แปลว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ เป๋นจาใดพระองค์ละข้าพระองค์ไปเหีย มีบางคนตี้อยู่หั้นได้ยินก็อู้กั๋นว่า เขาฮ้องหาเอลียาห์ มีคนนึ่งในหมู่เขา ล่นไปเอาฟองน้ำมาจุ่มเหล้าองุ่นส้ม เสียบป๋ายไม้อ้อ ยื่นหื้อพระเยซูกิ๋น แต่คนอื่นๆ อู้กั๋นว่า กำเดียวก่อน แนผ่อว่าเอลียาห์จะมาจ้วยชีวิตเขาก่อ เมื่อพระเยซูฮ้องเสียงดังขึ้นแหมเตื้อ พระองค์ก็ต๋าย เวลากวมเดียวกั๋นนั้น ผ้ากั้งในพระวิหารก็ฉีกออกเป๋นสองเผิก ตั้งแต่ตังบนลงลุ่ม แผ่นดินก็ไหว บ่าหินก็บะออกจากกั๋น อุโมงค์ฝังศพเปิดอ้าโตโล่ คนของพระเจ้าหลายคนตี้ต๋ายไปแล้วเป๋นขึ้นจากความต๋าย คนต๋ายหมู่นั้นเตียวออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ หลังจากพระเยซูเป๋นขึ้นจากความต๋ายแล้ว ปากั๋นเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม ตี้หั้นหลายคนหันหมู่เขา เมื่อนายร้อยกับหมู่ทหารตี้เฝ้าพระเยซูอยู่ หันแผ่นดินไหวกับเหตุก๋ารณ์ตึงหมดตี้เกิดขึ้น ก็กั๋วกั๋นขนาด อู้ว่าแต๊ๆ แล้วต้านคนนี้เป๋นพระบุตรของพระเจ้า มีแม่ญิงหลายคนยืนผ่ออยู่ไก๋ไก๋ หมู่นางเกยติดต๋ามผ่อกอยพระเยซูมาจากกาลิลี ในคนหมู่นั้นมีมารีย์จาวเมืองมักดาลา มารีย์แม่ของยากอบกับโยเซฟ ตึงแม่ของยากอบกับยอห์นลูกบ่าวเศเบดี เมื่อเถิงต๋อนเมื่อแลง มีเศรษฐีคนนึ่งจากเมืองอาริมาเธียจื้อโยเซฟ เป๋นสาวกคนนึ่งของพระเยซูเหมือนกั๋น เข้าไปหาปีลาตเพื่อขอศพพระเยซู ปีลาตก็สั่งหื้อทหารเอาศพพระเยซูหื้อโยเซฟ โยเซฟเอาศพพระองค์ไป กับเอาผ้าลินินสะอาดปันศพไว้ แล้วเอาศพไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพใหม่ของเขา ตี้เจาะเข้าไปในหิน แล้วกิ้งบ่าหินแผ่นใหญ่มาตึ๊ดปากอุโมงค์ไว้เหีย เสร็จแล้วเขาก็ไป มารีย์จาวมักดาลากับมารีย์แหมคนนึ่ง พกผ่อแหมเผิกนึ่งของอุโมงค์ฝังศพ ต๋อนเจ๊าถัดมาแหมวันนึ่ง เป๋นวันสะบาโต หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ฟาริสีมาปะปีลาต บอกต้านว่า หมู่เฮาจ๋ำได้ว่าคนขี้จุหลอกลวงคนนั้นเกยอู้ไว้ต๋อนตี้ยังมีชีวิตว่า หลังจากต๋ายได้สามวัน เฮาจะเป๋นขึ้นจากความต๋าย ย้อนจาอั้น ขอจ้วยสั่งทหารไปเฝ้าตี้อุโมงค์ฝังศพหื้อแน่นหนาตวยเต๊อะ เฝ้าไว้จ๋นเถิงวันตี้สาม บ่แน่ว่าหมู่สาวกของเขาอาจจะมาลักเอาศพไป แล้วบอกกับคนตังหลายว่า เขาเป๋นขึ้นจากความต๋ายแล้ว ต๋อนหั้นก๋านหลอกลวงเตื้อนี้จะฮ้ายเหลือเตื้อเก่าหัวทีแหมก่อน ปีลาตบอกหมู่เขาว่า เอาทหารไปเป๋นยามเฝ้าตี้อุโมงค์ฝังศพหื้อแน่นหนา เต้าตี้หมู่ต้านจะเยียะได้ ย้อนจาอั้นหมู่เขาก็ไปเยียะหื้ออุโมงค์ฝังศพแน่นขึ้น โดยจ้ำก๋าไว้บนบ่าหินตี้ตึ๊ดปากตางเข้าอุโมงค์กับวางเวรยามเฝ้าตวย